งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบแปด หรือ Motor Expo สองพันสิบเอ็ด เปิดให้จองพื้นที่แล้ว โดยนายขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานบริษัทสื่อสากลจำกัด และประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ยืนยันความพร้อมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด ฤดูผลิบาน ดอกไม้ยานยนต์ ด้วยความเชื่อมั่นว่า ปลายปีนี้ตลาดรถยนต์จะกลับมาสดใสอีกครั้ง โดยมีบริษัทผู้แทนจำหน่ายรถยนต์กว่า สามสิบหก ค่ายและอุปกรณ์เกี่ยวเนื่อง ให้ความสนใจร่วมจองพื้นที่อย่างคับคั่ง เพื่อจัดแสดงรถต้นแบบ รวมถึงเปิดตัวรถยี่ห้อใหม่ๆ รถรุ่นใหม่ รถเล็กประหยัดพลังงาน รถรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะเป็นสีสันดึงดูดความสนใจในงานเป็นอย่างดี พร้อมกิจกรรมหลากหลายรูปแบบสำหรับผู้ชมงานลุ้นรับรถยนต์ถึง สี่ คัน อย่าพลาดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ หน้าอาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาพบกันก่อนที่จะถึงงานจริงๆในวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมนะครับ วันนี้มาพบกันในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะแปลก คือทุกทีเวลาเราเจอกันเนี่ยในงานเตรียมความพร้อมสุดท้ายเนี่ยคนก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าไอ้นั่นพร้อมหรือยังไอ้นี่มีหรือยังไอ้นั่นขาดอะไรอะไรต่างๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมสังเกตหัวข้อที่เราประชุมกันเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาในงานเนี่ยทุกคนพูดถึงเรื่องน้ำท่วมหมดเลย นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ว่ากันมันเป็น มันเป็น topic ที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็น เป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนเจอพร้อมๆกันเหมือนเหมือนกัน ไม่มีใครคิดว่าจะเจอและก็ไม่มีใครคิดว่าจะได้เจออีกนะครับ แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วมกันที่ทุกคนเจ็บปวดนะครับมากน้อยกลางแล้วแต่ความโชคดีโชคร้ายของแต่ละคนนะครับ วันนี้ที่ ผมมาเปิดในการครั้งนี้นะครับการเปิดการประชุมเนี่ยหลายคนคงจะถามนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะมาประชุมวันนี้เนี่ย มันเคยมีคำถามแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสักสามอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับว่างานของเรา จะจัดหรือไม่จัดจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนจะคงวันที่เดิมหรือไม่คงนะครับ คำตอบตอนนั้นเนี่ยนะครับผมยังสองจิตสองใจอยู่ แต่ว่ามันมีอยู่ห้าปัจจัยที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าที่ผมมองดูแล้วเนี่ยทั้งห้าปัจจัยเนี่ยและผมตัดสินใจว่าเราจะจัดนะครับและก็จะใช้วันที่เดิมอยู่ปัจจัยทั้งห้าเนี่ยผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ ปัจจัยแรกก็คือทางด้านผู้จัดพวกเราเองก่อนนะครับเราพร้อมหรือไม่ ตอนนั้นเนี่ยนะครับบอกตรงๆว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ปทุมธานีนะครับ ผมโดนน้ำท่วมเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบตุลาที่ผ่านไปนะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจจะเอาหรือไม่เอาจะต่อหรือไม่ต่อนะครับ พูดจริงๆว่าตอนนั้นเนี่ยจิตใจผมเนี่ยดาวมากเลยนะครับ ท้อแท้นะครับมีความรู้สึกว่าเราเราทำอะไรพลาดเหรอนะครับหมู่บ้านผมเนี่ยป้องกันไว้อย่างดีแล้วนะครับแต่ทำไมน้ำมันถึงมาบ้านผมน้ำท่วมทั้งหมดจากระดับน้ำทะเลท่านทราบไหมครับเท่าไหร่ สี่เมตรยี่สิบครับ ถนนของผมเนี่ยนะครับบ้านเนี่ยเมตรเมตรห้าสิบนะครับจากระดับน้ำทะเล ถ้ายืนบนถนนเนี่ยบนหัวมีน้ำอีกสองเมตรเจ็ดสิบครับ นั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมได้รับนะครับแล้วก็ น้ำที่มาที่บ้านผมเนี่ยเป็นน้ำเน่าที่มาจากนิคมอุตสาหกรรมทั้งหลายแหล่นะครับ วิ่งเข้ามาที่บ้าน ที่บ้านมีคลองเล็กๆอยู่นะครับคลองนั้นก็มีปลาอยู่มากมายปลาก็มาเล่นน้ำกันและอีกสามวันปลาที่บ้านผมก็เน่าด้วยนะครับตอนนี้พูดพูดจริงๆก็คือบ้านผมเนี่ยเป็นแหล่งสะสมน้ำเน่าอยู่นะครับ แต่ว่าเรามาดูแล้วนะครับ จากการที่เราดูข่าวติดตามสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็คำนวณกันคร่าวๆนะครับว่าสตาฟของเราเนี่ยที่อยู่ไปตามมุมต่างๆของเมืองเนี่ย จะโดนกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คำนวณกันแล้วออกมาว่าประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดนผลกระทบ มากหรือน้อยยังไม่ทราบนะครับ แล้วข่าวก็ค่อยๆปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็คือไม่มากเท่าผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะ มาห้าสิบเซนบางคนก็ถึงหัว น้านอนี่เมื่อวานบอกมาของผมถึงหัวแล้วครับผมบอกหัวอะไรหัวเข่า สูงเข่าอย่างน้อยนะครับของผมนี่เลยหัวไปอีกนะครับ ก็เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเราเรามาคำนวณดูแล้วนะครับสตาฟเราคงประมาณสักครึ่งครึ่งนะครับมีผลกระทบ เราก็เลยจัดการก่อนของสตาฟนี่ก็ไปเช่าห้องให้นะครับใครที่ไม่ไม่มีที่อยู่โดนน้ำท่วมเนี่ยก็มาอยู่ที่ห้องมาทำงานกันคือเอาเอาพูดง่ายๆว่าเอาตัวรอดไว้ก่อนแล้วก็มองมองเหตุการณ์ทั่วๆไปว่าไหวไหม ตกลงเราถามกันดูในหมู่สตาฟทุกคนไหวหมดนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของผู้จัด ปัจจัยนี้ผ่านนะครับ ปัจจัยต่อไปที่ผมต้องแก้ปัญหาก็คือปัจจัยของผู้ร่วมงาน นะครับผู้ร่วมงานท่านเนี่ยท่านเหล่านี้ก็คือหนึ่งในผู้ร่วมงานของพวกเรานะครับแต่ที่ผมต้องแก้ปัญหาใหญ่ก็คือผู้ร่วมงานที่เป็นบริษัทรถยนต์สามสิบหกบริษัทนะครับสามสิบหกบริษัทเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่า เราไม่กระเทือนเราเอานะครับผมได้ประโยชน์นะครับกลุ่มกลางเนี่ยบอกว่า ถ้าพี่เลื่อนได้ก็ดีแต่ว่าถ้าพี่ตัดสินใจว่าเอาผมก็เอาด้วยทำนองนี้นะครับ มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ต้านผมแรงเลยต้องเลื่อน ยาว ทำนองนี้นะครับ ผมต้อง เอ่อ ผมจะพูดอธิบายเหตุผลนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมผมถึงต้องจัดต่อนะครับแล้วก็ให้คนเหล่านี้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยนะครับตอนนี้ไปคุยกันกับญี่ปุ่นแล้วนะครับญี่ปุ่นตกลงใจ เข้าร่วม นะครับเพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต่อต้านเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันแล้วกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเอายังไงก็ได้และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็มารวมกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตกลงทั้งหมดสามสิบหกยี่ห้อตอนนี้เนี่ยมาร่วมกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยินดีที่ผมจะต้องมาแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ ส่วน กลุ่มที่สามนะครับที่เราจะต้องดูกันก็คือเรื่องสถานที่ สถานที่เนี่ย เราก็มองกันนะครับถ้าย้ายย้ายได้ไหมนะครับถ้าไม่ย้ายที่นี่รับประกันได้หรือเปล่าว่าน้ำไม่ท่วม ไอ้ย้ายเนี่ยย้ายได้ครับแต่ว่าต้องไปลงเดือนห้านะครับเดือนห้าเป็นต้นไป ซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าว่าทำไมนะครับ คราวนี้ถ้าต้องอยู่ อยู่ในวันที่เราจัดเหมือนเดิมนี่แหละหนึ่งถึงสิบสองนะครับคุณรับปากได้ไหมน้ำจะไม่ท่วม คำรับปากที่เขาให้ไว้นะครับเหตุผลต่างๆเนี่ยผมพอใจมากนะครับแล้วก็วันนี้เขาพิสูจน์แล้วนะครับว่าตั้งแต่น้ำขึ้นมาเอ่อทั้งกรุงเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยยังแห้งอยู่ แล้วก็มาเช้าก็ได้รับคำยืนยันจากทาง ทางปากเกร็ดนะครับว่า การันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มาแน่อีกด้านหนึ่งทางด้านคลองประปาก็ไม่มาแน่นะครับเรื่องนี้รายละเอียดเดี๋ยวคุณเกรียงไกรจะเล่าให้เราฟังนะครับ เพราะฉะนั้นสาม สามละสามปัจจัยนะครับที่ผ่าน ปัจจัยที่สี่ก็คือปัจจัยเรื่องผู้ชมงาน ผู้ชมงานจะเอายังไงดีนะครับเราก็คิดแผนกันเลยนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างเพื่อทำให้ผู้ชมงานเนี่ย หนึ่งรับรู้ว่าเราจะจัดและวันที่เท่าไหร่นะครับสองมีอารมณ์ที่อยากจะมาเที่ยวงานนะครับที่เราคิดตอนนี้นะครับผมไม่ปิดกั้นความคิดของหลายๆท่านที่อาจจะมีเสริมสิ่งที่เราคิดอยู่แล้วนะครับหรือว่าอันไหนที่เราคิดไปท่านคิดว่าไม่ดีติชมกันได้นะครับ สิ่งที่เราคิดสิ่งแรกเลยก็คือว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราไม่เก็บค่าผ่านประตูครับ นะครับไม่เก็บค่าผ่านประตูนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสูญเสียเงินเนี่ยเป็นสิบล้านบาทนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการเหมือนประการแรกซับน้ำตาให้กับผู้ผู้ชมงานที่จะมาชมงานนะครับอันที่สองก็คือเพื่อที่จะทำให้ให้เขาเห็นว่า ดอกไม้ที่มันจะบานในในเขาเรียกว่าอะไรในในขบวนน้ำเน่าอ่ะตอนนี้มันเน่ากันทั้งทั้งเมืองอ่ะนะครับดอกไม้ที่กำลังจะบานขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งน่ารื่นรม แล้วก็ชวนให้เขามานะครับก็คือมาโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ก็เท่ากับว่าเราก็ เราก็จะพยายามที่จะทำ สร้างภาพอันนี้ขึ้นมาให้เขาเห็นนะครับเพื่อที่จะดึงให้เขาเนี่ยมาสนใจงานเรา อีกเรื่องหนึ่งที่เราทำนะครับตอนนี้เราก็ประชุมกันหนักเลยเกี่ยวกับเรื่องของงบงบประมาณที่เราจะใช้การโฆษณาเพิ่มขึ้นนะครับงบเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยคงเดิมหมดนะครับแต่เราจะเพิ่มงบขึ้นมาอีกยี่สิบล้านบาทนะครับเพื่อที่จะดึงให้ ทีวี นะครับตอนนี้เราจะเข้าไปทำกับรายการต่างๆที่เป็นข่าว เป็นละครที่เป็นอะไรต่างๆที่คนดูเยอะๆเพราะตอนนี้คิดว่าคนดูทีวีมากเลยนะครับ แล้วก็นำเอารายการเราเนี่ยเข้าไปอันนี้อันนี้จะไปเกิดขึ้นประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนงานนะครับ ตรงนั้นจะมีการไปตั้งคำถามไปให้ตอบคำถามชิงรางวัลร้อยแปดพันเก้านะครับที่เราจะสรรสร้างเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อทำให้เกิด awareness ก็คือทำให้เกิดการรับรู้ของผู้คนว่างานเรามีแน่ และจะมางานเราได้ยังไง เราจะมีรถรับส่งอันต่อไปก็คือรถรับส่งที่เมื่อก่อนเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสามสิบคันเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นหกสิบคัน ตรงนี้ก็คือเราจะดูอีกทีนะครับว่าจุดที่คนจะไปรวมกันอยู่เยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นอนุสาวรีย์หรือว่าอาจจะเป็นที่เดิมหมอชิดนะครับหรือตรงไหนก็ตามเนี่ยนะครับที่น้ำจะเริ่มแห้งนะครับตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เราจะประชาสัมพันธ์ออกไปว่าเราจะมีรถเนี่ยไปรับแล้วก็นำเข้ามาส่งให้ที่งานแล้วก็นำกลับไปนะครับตรงนี้ก็เป็นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดกันนะครับ และที่สำคัญก็คือผู้รับเหมาของเรานะครับ ปัจจัยที่ห้าก็คือผู้รับเหมาของเรา ผู้รับเหมาเนี่ยตอนที่ผมตัดสินใจเนี่ยนะครับมีแบบที่ส่งมาให้แล้วเรา approve แล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจนักความจริงมันควรจะมีมากกว่านั้นนะครับเราก็ให้คนของเราเนี่ยโทรไปถาม ปรากฏว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ในขั้นแก้แบบ เพราะว่ามีการปรับแบบกันนิดหน่อยของผู้ว่าจ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เมื่อเช็คดูแล้วเนี่ยถึงเมื่อเช้าเนี่ยนะครับคนส่งแบบมาแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เรียกว่าเกือบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแน่ใจ ห้าประการห้าปัจจัยที่ที่เรามองแล้วนะครับเห็นว่าเราพร้อมที่เราจะจัดงานต่อเราก็เลยออกแถลงการณ์ที่ท่านทั้งหลายอาจจะเห็นจากทางหนังสือพิมพ์บ้างแล้วหรือว่าจาก เอส เอ็ม เอส ที่เราส่งไปหรือว่าจาก Facebook วิธีทุกวิถีทางที่เราเผยแพร่ไปได้เนี่ยเราจะเอาแถลงการฉบับนั้นลงไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีผู้สื่อข่าวเนี่ยโทรมาสัมภาษณ์ผมไม่เว้นแต่ละวันวันหนึ่งสองเจ้าสามเจ้าอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมก็จะทำการประชาสัมพันธ์ไปว่างานเราจัดแน่และจัดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองธันวาคมเหมือนเดิมนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ผมผมนำนำมาเล่าให้พวกท่านเพื่อจะให้เห็นว่าสำหรับส่วนที่ผมหนักใจที่สุดเนี่ยก็คือสองฮอลล์ฮอลล์หนึ่งฮอลล์สองที่เป็นเรื่องรถยนต์ ที่เขาเข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับตอนนี้ผม convince เขาได้ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งสามสิบหกเจ้ามาร่วมหมดแล้วแต่ละเจ้าก็จะมีกิจกรรมซึ่งอาจจะแตกต่างหรืออาจจะเหมือนกับที่เขาวางแผนไว้อันนี้แต่ละเจ้าต้องไปว่ากันเอาเองนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมทำให้แล้วนะครับส่วนที่วันนี้จะมาพูดให้ท่านฟังก็คือว่าตอนนี้ท่านอยู่ในฮอลล์สามเนี่ยนะครับ ปัญหาที่เล่าให้ฟังเนี่ยเราเราแก้ไขไปไปเยอะแล้วหมดแล้วนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราวางแผนไว้แล้วว่าจะทำยังไงให้มีคนชมจะทำยังไงให้มีคนที่ เห็นงานเราเนี่ยเป็นเหมือนดอกไม้ที่ผุดขึ้นมาท่ามกลางน้ำเน่านะครับตรงนี้เนี่ยเราเราเตรียมงานแล้วเพราะฉะนั้นก็ วันนี้คงจะมาพูดขอความมั่นใจนะครับว่า พวกเราที่เหลืออยู่ที่ที่เนี่ยที่อยู่ในฮอลล์สามที่เป็นอ c เซสซอรี่ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเข้าใจดีบางเจ้าเนี่ย ถึงกับ โรงงานจมน้ำไปเลยนะครับแต่บางเจ้าก็โรงงานอาจจะยังอยู่แต่ว่าโกดังจมน้ำอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีปัญหาซึ่งแตกต่างกันไปอันนี้ก็เข้าใจดีแล้วก็ขอได้รับความเห็นใจอย่างสูงจากเราด้วยแต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เราพยายามจะทำตอนนี้เนี่ยนะครับผมเองซึ่งในฐานะที่เป็นผู้จัดงานเนี่ยเปรียบเสมือนว่าผมต้องประกาศตัวเป็นผู้นำนะครับทั้งๆที่การจัดงานเนี่ยตัวเราจะไม่ได้เสียอะไรอีกแล้วนะครับท่านขายดีเราก็ไม่ได้นะครับขายไม่ดีเราก็ไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าผมจะรับหน้าที่เป็นผู้นำนะครับถือธงนำว่าเราจะเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็ขอร้องพวกท่านทั้งหลายว่าพวกท่านเนี่ยกรุณาเกี่ยวแขนกันนะครับแล้วก็เดินตามมาเราจะทำงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ยี่สิบแปดเนี่ย เป็นที่ตรงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ทุกประการนะครับก็ก็ขอได้รับความร่วมมือจากทุกท่านด้วยครับ